มาจ้า วันนี้ poppy จะตำน้ำพริกหนุ่มนะคะ นี่ค่ะก็เตรียมผักไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็หมูนะ ตำน้ำพริกทอดหมูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักก็ต้มนะคะ มีมะเขือมะระต้มอยู่นะคะ ก็นี่ให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ นี่ค่ะ เอาต่อจ้า เรามาคั่วพริกกันเลยนะคะ คั่วพริก คั่วพริกกันเลย คั่วพริกสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตำนะคะ ง่ายๆนะคะ ตำพริกหนุ่ม มาจ้า ระหว่างรอรอหมูสุกนะคะ เรามาตำน้ำพริกกันดีกว่า ตำน้ำพริกรอนะคะ อืม กินไม่หมดแล้วก็ใส่ตู้ได้นะคะ ใส่ตู้ได้ ก็จะใส่เกลือนะ ตำพริกต้องใส่เกลือ ใส่เกลือ เกลือ ตำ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  ตำจะตำตำตำ ตำน้ำพริกนะคะ เช้ามาก็เข้าครัว เย็นมาก็เข้าครัวนะคะ ชอบทำข้าวกินเองนะ ถ้าทำกับข้าวกินเองอ่ะมันจะปลอดภัยต่อสุขภาพเรา เพราะเราทำด้วยมือเราเองนะ ล้างทุกอย่างนะคะ พริกก็ล้างล้างทุกอย่าง ตามขั้นตอนเลย ง่ายๆนะน้ำพริกเนี่ย เรียกน้ำพริกหอมน้ำพริกนี่เนาะ เอ๊ะ สงสัย ต้นหอมผักชีเราหมดแน่เลย เสียงแซ่บๆก็ทอดหมูนะทอดหมูไปด้วยตำน้ำพริกไปด้วยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ น้ำพริกเราเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกหมูทอด น้ำพริกหอมนะเรียกน้ำพริกหอม น้ำพริกหนุ่มก็ได้นะต้องใส่ต้นหอมผักชีวันนี้ไม่มีนะคะก็มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวจ้าน้ำพริก เราจะมาดูหมูทอดกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นหมูนะที่พี่จะเอาทอดนะคะทอดกินกับน้ำพริกนะคะ ก็ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่รสดีกับเกลือนะคะแล้วก็แล้วก็มาขยำขยำ เดี๋ยวจะเอามาทอดกันนะคะเดี๋ยวจะมาทอดเดี๋ยวไปดูกัน ทอดนะคะนะว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ขยำขยำอย่างนี้นะ หมักไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะ จ้าเราก็จะมาทอดหมูนะคะหมูที่เราหมักเมื่อกี้นะคะ ใส่น้ำมัน เราจะมาทอดหมูต่อนะคะรอให้น้ำมันเดือด นิดนึงนะร้อนนิดนึง น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูลงไปนะ หมูที่เราหมักไว้นะคะ ระหว่างรอเราไปตำ น้ำพริกรอนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ ค่อยมาดูอีกทีนะคะ จ้าเราก็เอาหมูใส่กระทะแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเหลืองสุกใกล้สุกแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้สุกแล้ว หมูทอดกับน้ำพริก ผักต้ม จ้าเราก็เอาหมูใส่กระทะแล้วนะคะนี่ก็เริ่มเหลืองสุกใกล้สุกแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้สุกแล้ว หมูทอดกับน้ำพริก ผักต้ม จ้าเราก็เอาหมูใส่กระทะแล้วนะคะนี่ก็เริ่มเหลืองสุกใกล้สุกแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้สุกแล้ว หมูทอดกับน้ำพริก ผักต้ม เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ อุ้ยร้อน ข้าวร้อนๆนะคะกินกับน้ำพริกโอ้ยแซ่บหลาย หมูทอดนะ ทอดกับน้ำพริกผักต้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ อุ้ยร้อน ข้าวร้อนๆนะคะกินกับน้ำพริกโอ้ยแซ่บหลาย หมูทอดนะ ทอดกับน้ำพริกผักต้มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ หมูทอดจ้า ร้อนๆเลยนะคะ นี่ หมูทอดจ้ามาเด้อ ข้าวร้อนๆ หมูร้อนๆนะคะ จ้า หมูทอดจ้า ร้อนๆเลยนะคะ นี่ หมูทอดจ้ามาเด้อ ข้าวร้อนๆ หมูร้อนๆนะคะ จ้า
ต่อด้วยผัก
มาค่ะ
ผัดผักกาดขาวใส่หมูนะคะ
วันนี้เราจะผัด ผักกาดขาวใส่หมูนะคะ
อร่อยกันเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ
รวนหมูให้สุก
เมนูที่สองนะคะเช้านี้
แล้วก็จะใส่ผักกาดขาวลงไป นะคะ นี่ กาดขาวหัวหนึ่งหัวน้อยๆค่ะ ใส่ลงไป เอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน อาหารกับข้าวมื้อเช้านะคะ วันหยุด ผักกาดขาว ใส่หมู เทปกระทะเทฟลอนมันไม่ร่อนนะคะ มันร่อนไปหมดละ แล้วก็ใส่ปรุงรส ใส่น้ำมันหอย ซอสปรุงรส เทลงไปเลย สาดลงไปเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ บ้านนี้ ใส่รสดีเข้าไป น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ พริกหอมแดง แล้วก็จะมาคนกัน หาตังค์ซื้อกระทะใหม่ ยังไม่มีตังค์ซื้อ นี่ ก็คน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 นะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ กินผักนะคะ ทุกคน ดีต่อระบบขับถ่ายเรานะ กินการกินผัก กินเนื้อสัตว์มากก็ไม่ดีนะ ผักยุบแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ คนไปคนมา น้ำผักออก หอมมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสตรงกระทะนะคะ มันมีกระทะที่ทำให้เราให้ ทำกับข้าวได้มันก็โอเคแล้วนะ กระทะเทฟลอนเนาะ เมื่อก่อนมันก็ร่อนแหละ ใช้ใช้กันหลายคน มันเลยร่อนไปหมดเลย นี่ น้ำผักเริ่มออกมาแล้วนะคะ พี่น้อง มาเด้อ กับข้าวแซ่บๆ อร่อยอร่อย มื้อเช้า เดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะตำน้ำพริกหมูทอดต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาแวะชมนะคะ ผักกะหล่ำ
ขอบคุณพี่ๆทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะที่มาให้ Poppy นะคะ ก็ ท้ายนี้ Poppy ก็ขอลาไปก่อนนะคะ นี่ค่ะผัด กาดขาวใส่หมูนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการแชร์นะคะ